สวัสดีครับผมพบกับนายยุทธคนฮักเกษตรได้เก้าครับ มื้อนี้สิมานำเสนอคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะครับเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ระบบน้ำ ที่ผมใส่ภายในสวน ก็คือทั้งบาดาล ระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็แทงน้ำครับผม พอมีคนถามมาหลาย ว่าอยากเห็นระบบน้ำในสวนเป็นจั่งใด ได้ใส่น้ำอย่างในการเกษตร ก็คือสวนผมเป็นสวนที่ เหมือนว่าสวนบ้านนอกเนาะ บ่มีไฟฟ้าบ่มี น้ำประปาบ่ถึงครับ แต่ผมก็ใช้ ของระบบโซลาร์เซลล์ เข้ามาซอย เข้ามาดูดน้ำ เพื่อที่ใช้ภายในสวนนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ผมติดตั้งมาก็เข้าปีที่สี่แล้วครับปีนี้ ก็ระบบก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แต่ก่อนอื่นของผมผมเป็นก็คือเป็นระบบใหญ่เนาะครับก็คือต้องการใช้ปริมาณน้ำหลายจักหน่อยก็เลยลงลงเป็นชุดใหญ่เลย แต่ว่าทุกมื้อนี้มันมันมีหลายขนาดครับมันมีหลายชุดให้ได้ให้ได้เลือกใช้เนาะ ราคาก็เบาลงอยู่ตะกี้ผมติดราคามันอยากสิแพงอยู่ ผมก็ติดตั้งเองครับก็คือซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็มาติดตั้งเอง ก็เลย ได้ราคาเฉพาะอุปกรณ์ค่าสร้างก็คือบ่คิดเป็นค่าแรงของเจ้าของไปนะครับ ในส่วนที่ของไอ้ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะตัวระบบโซลาร์เซลล์แต่พวกเจาะบาดาลทับแท่งนี่ก็คือจ้างเขาทั้งหมดแล้วครับผมในส่วนนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับระบบแรกก็คือพาไปเบิ่งตัวไอ้บาดาลก่อนเนาะว่าเจาะเท่าใด ว่าเป็นจั่งใดนะครับผม ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งระบบไอ้ตัวปั๊มบาดาลก่อน ปั๊มบาดาลผมเจาะไว้ อยู่ในสวนนะครับไอ้ไอ้ตัวนี้เป็นแท่งน้ำเก่าครับตัวนี้ เป็นแท่งน้ำตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือพอเห็นเราปริมาณน้ำมันบ่พอใส่ครับ เลยต้องเปลี่ยนไอ้ ระบบน้ำแท่งใหม่ครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นห้อง ห้องเก็บอุปกรณ์ห้องควบคุม ของระบบโซล่าทั้งหมดอยู่นี่ครับผม ขอเปิดกุญแจก่อน นี่ครับผม ของผมเป็นระบบ โซล่าเซลล์ครับ ก็คือมีอย่างเนี้ยเนาะ อันนี้เป็นตู้ตู้ control เนาะ เป็นอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ของไอ้โนแอมครับเป็นขนาดแปดแอมป์ ขนาดแปดแอมป์ สองร้อยยี่สิบโวลต์ อุปกรณ์ที่ใส่ผมมีอย่างแน่ ผมหมดผมมีตัว submerse ครับ submerse แล้วก็มีเครื่องบดหญ้า แล้วก็มีปั๊มหอยโข่งตัวหนึ่ง ปั๊มหอยโข่งสองแรงเครื่องบดหญ้าสองแรง submerse แรงเครื่องครับ นี่ครับคือตัวนี้ นะครับตัวนี้ครับแนะนำเลยครับผมติดตั้งตั้งแต่วันที่สี่สิงหาเนาะสี่สิงหาหกหนึ่งครับ ตั้งแต่ติดตั้งมายังบ่เคยมีปัญหาบ่มีงอแงเลยครับ ก็ถือว่าเปิดใส่เกือบทุกมื้อครับเพราะผมต้องใส่น้ำในสวนทุกมื้อ ผมก็มื้อใดบ่มีแดดครับแต่บ่มีแดดก็ยังพอได้ครับเพราะว่าแผงแผงผมใส่หลายแผง แต่อุปกรณ์ผมมีอยู่สามตัวนะครับอุปกรณ์สามตัวใส่แบบใด ก็คือเป็นแรงจ่ายตัวเดียวกันนี่แหละครับจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แหละแต่ว่าเราใส่ก็แยก สายไปสายมัน ที่ผม run อยู่นี่เป็น run เป็น run ปั๊มหอยโข่งครับ ก็คือตัวนี้ทำงานอยู่ครับนี่ ทำงานเนาะเออ ผมผมมาแยกไหนมาแยกตรงนี้ครับนี่มาแยกตรงไอ้ตรง คัดเอาหลังเต้าสามทางครับก็คือสับลงมาข้างล่างเนี่ยสิเป็นหอยโข่งกับเครื่องสับหญ้าครับเราก็มาแยกเป็นหอยโข่งอีกแสดงว่าตอนอินเวอร์เตอร์ run อยู่นี่เป็นการทำงานของหอยโข่งครับผม นี่ก็เป็นสวิตช์ on off ครับ ของอินเวอร์เตอร์ นี่ครับหยุดแล้วคราวนี้ผมใส่ submerse ผมมาแค่ยก ยกคนนี้ขึ้นมาเนาะ ยกคนนี้ขึ้นมานี่ครับเป็นของ submerse แล้วแล้วก็ on นี่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับ ไฟสองเส้นนี่ มาจากตัวไอ้แผงแล้วก็มาเข้า surge ครับแล้วก็มาออกมาตัวอินเวอร์เตอร์จากอินเวอร์เตอร์ก็ออกไปอุปกรณ์เป็นมอเตอร์เป็น submerse ครับตัวนี้กำลัง run ขึ้นครับ นี่ครับ นี่ครับ submerse ผมอยู่ข้างๆนี่ครับ นี่คือ submerse นี่ครับนี่เสียงน้ำกำลังทำงานเรา เป็นบ่อบาดาลของผมบ่อบาดาลเป็นบ่อไอ้ห้านิ้วนะครับ เจาะลึก ประมาณสี่สิบเมตรผมย้อนลงไปอยู่สามสิบสองเมตร ก็คือย้อนประมาณแปด แปดท่อนบ่ แปดสี่สามสองเนาะผมย้อนไปประมาณแปดท่อนค่ะสามสิบสองเมตรครับ นี่ครับผม ส่วนไอ้ที่เป็นวาล์ววาล์วไปนี่คือลงลงข้างล่างนี่ครับ ลงปล่อยลงสา ผมพามาเบิ่งน้ำสาครับ มือแดดบ่แห้งมาเลยครับแดดเพราะไอ้เป็นฟ้าสีสลัวสลัวครับ เห็นไหมครับต้นต้น ต้นผือบังเนาะ พอพอเห็นไหมครับ แดดแดดบ่แห้งปานใด แต่ก็พอได้อยู่ครับ นี่ครับก็คือสูบ ผมสูบปล่อยถิ่มลงสาเป็นร่องน้ำครับมึง นี่เป็นร่องน้ำเนาะ อ่า อันนี้อีกทางหนึ่งคันเขาปิดวาล์ว ปิดวาล์วตัวนี้ นี่ครับปิดวาล์วตัวนี้เนาะ มันก็สิแล่นขึ้นไปขึ้นถังพุ่นครับ พูนถังง่ายๆพุ่นเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม อ่า เดี๋ยวผมปิดปิดวาล์วนี่เนาะมันให้ขึ้นถัง ผมปิดวาล์วครับตัวนี้ นี่ครับมันจะแล่นออกมาข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่ก็จะแล่นน้ำนี่ครับไปพื้นดินผมฝังเลยครับ ฝังไปน้ำนี่แหละครับนี่ ฝังไปน้ำถนนน้ำทางนี่แหละครับนี่ออกไปข้างนอกพุ่นเนาะ อ่าอันนี้ผมพาเบิ่งแผงก่อน แผงของผมเป็นแผงไอ้ซันเทคครับสามร้อยยี่สิบห้าวัตต์เนาะครับใส่ทั้งเบิดแปดแผงครับ นี่ครับผมแปดแผง สองแถวครับแถวละสี่แผงนี่ ส่วนไอ้สองแผงนี่สองแผงนี่เป็นระบบแสงสว่างครับ แสงสว่างพัดลม หลอดไฟ ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จมือถือครับตัวนี้ นี่ครับแปดแผง ตอนที่ผมซื้อแล้วครับตกแผงละ หกพันห้าร้อย บาทครับเนี่ย ถือว่าแพงอยู่ตะกี้เนาะมัน สามสี่ ปีที่แล้วเดี๋ยวนี้อุปกรณ์แผงมันถือลงหลายครับ ต่ออนุกรมกันครับอนุกรมทั้งแปดแผงเลย อนุกรมแปดแผงครับต่อมาก็มานี่เนาะเดินมาตามสายนี่ อ่าแล้วก็มาลงนี่ครับมาเข้าตู้ที่ว่านี่ล่ะ มาเข้าอินเวอร์เตอร์นี่ครับ นี่ครับมาเข้าตู้อินเวอร์เตอร์นี่ล่ะอืม ก็ลั่นออกไปเราก็เลือกใส่เอาว่าที่ใส่ปั๊มหอยโข่งใส่ปั๊ม submerse หรือว่าที่ใส่ปั๊มเครื่องบดหญ้า นี่ครับ วันนี้ราคาเนาะครับราคาของผมนี่ตอนนี้ผมติดตั้งอ่ะรวมทั้งเบิดเลยที่ผมซื้ออุปกรณ์มาบ่รวมโครงสร้างของตัวไอ้เหล็กที่เป็นหลังนี้ครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพราะนั้นมันก็สิได้แผงแปดแผงเนาะ แล้วก็ตู้ ตู้นี้แล้วก็อุปกรณ์ภายในตู้ แล้วก็ submerse อีกตัวหนึ่ง submerse แรงเคิงครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ คันจำราคาบ่ผิดก็ หกหมื่นห้าพัน บาทเนาะครับ นี่ครับตั้งแต่ติดตั้งมาตั้งแต่วันที่สี่สิงหาหกหนึ่งครับ อันนี้ก็หกสี่แล้วสิเข้าปีที่สี่แล้วเนาะครับเนาะ ก็ซื้อใส่อุปกรณ์โอเคครับ ก็คือระบบนี้บ่มีระบบ สำรองแบตเตอรี่นะครับระบบสูบน้ำของผมเป็นระบบที่อาศัยสูบเฉพาะตอนกลางวันอย่างเดียวอาศัยแดดอย่างเดียว ส่วนแบตเตอรี่ข้างล่างนี่ ผมใส่ระบบแสงสว่างครับ ใส่ระบบแสงสว่าง แล้วก็พัดลมแล้วก็ชาร์จมือถือ ครับผม ก็คือเปิดเบิดคืนบ่เบิดครับ แบตลูกนี้ แบตเบิดคืนหลอดไฟประมาณ สี่ห้า หลอดครับก็ถึงจะเปิดให้งัวครับคอกงัวแล้วก็เปิดใส่ภายในบ้าน นี่ครับเป็นสายตัวนี้สายที่เข้าไปบ้านเป็นไฟแสงสว่างครับผม ครับวันนี้พาไปเบิ่งแท่งเนาะครับว่าแท่งน้ำอยากเห็นว่าแท่งน้ำของผมเก็บจังได ของผมก็คือการปลูกผักเนาะครับปลูกสลัดเนี่ยมันอยากใส่น้ำหลายจักหน่อย สลัดมันขาดน้ำมาได้เนาะ เมื่อก่อนผมก็เฮ็ดแท่งตัวนี้ครับนี่แท่งตัวนี้เอาขึ้นแค่ สองพัน ลิตร แท่ง สองพัน ลิตรน้ำมันบ่พอใส่ครับ ผมก็เลยไป เห็นอาจารย์ท่านหนึ่ง เราสั่งเป็น เป็นเขาเอิ้นอิหยังอะแท่งคอนกรีตเนาะครับ นี่ตัวนี้คือผมเดินเริ่มทอแล้วครับนี่เดินทอมันนี่แล้วทอฝังดินมาเนี่ย ทอจาก submerse แล้วครับนี่มันนี่ผมพาไปเบิ่ง ผมข้างย่างครับเบิ่งนะครับ นี่ครับแนวคือแนวทอผมฝังมานี่แหละครับ หน้าตาจากตัว submerse มาหาตัวแท่งนี่น่าสิประมาณกับสองร้อยเมตรได้อยู่เนาะครับ แล้วร้อยก็กลัวตีเป็นสองร้อยเลยเนาะ นี่ครับ นี่ครับเดินมานี่ละเดินมาน้ำเสียนผมนี่เลย นี่ครับมาขึ้นแท่งตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับเห็นทอป่ะครับทอทอที่น้ำ ทอนี่คือทอน้ำน้ำของไอ้ซัมเมอร์ครับนี่ ขึ้นนี่ พุ่นครับเขาข้างเทิงพุ่นเนาะ อ่า ส่วนส่วนตัวไอ้ทอใหญ่ๆสามนิ้วนี่เป็นท่อน้ำออกท่อน้ำออก มันก็สิมีบันไดให้พร้อมครับ ตัวท่อส่งขึ้นไปบันได วันนี้ราคาตัวนี้เนาะครับของผมมันแปดแปดสั้นเนาะ มันที่เป็นสั้นนะครับมันที่เป็นโบกเป็นโบกเป็นโบกไหมเราเขาจับมาต่อกันเนี่ย เห็นป่ะครับเป็นคาบไอ้หินปูนอยู่แต่ละสั้นแต่ละสั้นที่เขาจุดต่อกันมันสิ ซึมมาแน่แต่เดี๋ยวนี้มันก็อุดตันแล้วครับบ่มีซึมมาแล้ว ตัวนี้อยู่แปดสั้นเนาะครับแปดสั้นราคา ราคาของแปดสั้นนี่ เขาคิดที่ห้าหมื่นครับ ตัวนี้ครับห้าหมื่น แปดสั้นนี่สั้นหนึ่ง มันสีได้น้ำอยู่สามพันห้าร้อยลิตรครับ แปดสั้นรวมทั้งหมดแปดสั้นนี่มันสีอยู่สองหมื่น แปดพันลิตรครับผม น้ำเต็มแท่งนี่สองหมื่นแปดพันลิตรครับเนี่ย อันนี้ผมใส่ไปเต็มเลยครับนี่เบิ่งจากลูกร้อยเนาะมันสิมีเขาเห็ดลูกร้อยไปให้ เห็นไหมครับเขาเขาเห็ดลูกร้อยไปให้พอดีผมเปิดน้ำไปน้ำมันล้นถัง นี่ครับลูกร้อยเช็คกำดับน้ำก็คือลูกร้อยอยู่อยู่ต่ำสุดแสดงว่าน้ำ น้ำเต็มแท่งเลยครับ นี่ครับผม ราคาของเฉพาะอุปกรณ์ที่เขามาตัวนี้ก็คือห้าหมื่นบาทเนาะครับแปดสั้นมันจะมีแปดสั้นเก้าสั้นสิบสั้น สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสั้นครับสูงสุดที่เขารับติดตั้ง แต่ผมเลือกเอาแปดสั้นเนาะมันอยู่ที่ห้าหมื่น บัดนี้ราคาที่เขาเดินทาง เดินทางนี่ก็คือบริษัทเขาอยู่กลางดงครับ อยู่กลางดง เขาเขาเขาเดินทางมานี่ เขาคิดที่สองหมื่นครับ โอ้มาแมนครับขอแก้ไขครับแก้ไขราคาอุปกรณ์นิดนึง ราคาอุปกรณ์อยู่ที่ห้าหมื่นสามพันบาทครับตัวแท่งเนี่ยราคาห้าหมื่นสามพันบาท ส่วนค่าแรงราคาติดตั้งที่เขาเดินทางมาจากบริษัทเขามาถึงตำแหน่งสวนผมนะครับ จากกลางดง อยู่โคราชนะครับกลางดงโคราชบ่ มันอยู่นี่มันก็สิอยู่สองหมื่นบาท รวมทั้งเบิดเขามีพื้นที่ให้เขาแค่สามคูณสามเมตรครับเพราะพื้นที่เขาที่เขาใส่เขาใส่พื้นที่แค่สามคูณสามเมตร นี่ครับ สามคูณสามเมตร พื้นที่เขาใส่สามคูณสามเมตรแค่นั้นครับ ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่าง ของเขาเบิดเลยครับ แค่มีพื้นที่ให้เขาซื่อๆเพียงพอ แล้วก็พื้นที่ที่และอีกอย่างหนึ่งกับ พื้นที่ที่ว่ารถรถเข้าถึงเนาะครับ เพราะว่าเขาต้องใส่รถเครนในการยกครับ นี่ครับ ผมติดตั้งไปวันที่เท่าไหร่ ผมติดตั้งไปวันที่สิบห้าตุลาคม หกหกสองเนาะครับ นี่ผมเขียนไว้อยู่นี่ ครับ เนี่ยครับ อันนี้คือน้ำล้นเลย ผมยังว่าท่านในเหตุระบบไอ้ ลูกร้อยใส่ครับ ผมก็ปล่อยมันหล่นนะครับ นี่ครับ สูบใส่จนหล่นเลยครับนี่เห็นบ่ อ่า หล่นไหลลงซาซาเลยนี่ นี่ครับ ก็ได้ความชุ่มชื้นได้ต้นไผ่ต้นหยางแถวนี้ก็ชุ่มชื้นครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่ได้เขาก็สิมี ตัวนี้เนาะครับ เราก็ฐาน เราก็มีวาล์วออกวาล์วแค่ตัวนี้ครับ แค่ตัวนี้ แค่ตัวนี้ไปนี่ ที่เขาให้มาวาล์วตัวนี้ เราก็มีวาล์ววาล์วน้ำออกข้างล่างเป็นวาล์วน้ำทิ้งเนาะครับ เราก็ตัวทอครับ ตัวทอจากตัวนี้ขึ้นไปตามบันไดนะครับ ที่เขามาให้ เขาให้บันไดพร้อมนะครับ บันไดมาพร้อม เป็นเหล็กกำมะไนครับ แค่เขามาใส่ก็คือเขามาต่อตัวนี้ครับก็ไปหาของเขานะครับยาวไปพุ่น นี่นะครับ ผมว่าตัวนี้มันมันคุ้มค่ามากเลยครับ ก็คือ แห้งดันนี่ผมไม่ได้วัดดอกครับว่าแห้งดันนี่มันมันหลายปานใดเนาะแต่ว่าน่าต่ำกว่าสองบาร์หรือสามบาร์พุ่นละ นี่ครับเพราะผมใส่ใส่เผื่อทั้งสวนไว้ตัวนี้ คือคุ้มค่ามาก คือเป็นการลงทุนลงทุนครั้งเดียวครับ ผมคิดว่าเป็นลงทุนครั้งเดียวที่มัน ที่มันคุ้มค่า พออยู่กับเขาไปโดนๆเลยครับ ช่วงแรกเขารับประกันสองปีนะครับ เขาว่าเขารับประกันคันมีปัญหาแตกร้าวซึม ภายในสองปีเนี่ยคือ เขามาดูแลให้ไม่ครับผม ส่วนตัวนี้เป็นโรงเรือนของผมครับโรงเรือนผัก นะครับผม โอเคเนาะครับผม นี่แหละครับ อุปกรณ์ ระบบน้ำระบบโซล่าเซลล์ของผม ที่อยู่ในสวนแห่งนี้ ใครสงสัยหรือ ว่าเข้าใจตรงไหนก็ ถามได้ครับ เขามาถามใต้คอมเมนต์เขามาถามใต้ไอ้ วิดีโอนี่ละ เดี๋ยวผมสิ มาตอบทีนึงเนาะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมผมก็ขอเอา เอาไว้สังสำนีก่อนเนาะเออไผ